สวัสดีครับผมอยู่กับผมบ่าวชัยภูมิครับพามาเบิ้ง ร้านของเก่าครับเมื่อนี้มาขายของตลาดนัดครับน้อง หมูทะครับ กล่องมือสองครับพี่น้องนี่ นี่ครับ โทรศัพท์ครับ นี่ครับ อันนี้ไม่สักครับ
ได้แค่นั้นครับมันไม่คุ้มค่าน้ำมัน
นี่ครับที่ว่ามือสองครับ ลุงขอถ่ายรูปหน่อย นี่ครับผู้ใดสนใจครับ ตลาดนัดป่านเจริญนะพี่น้อง นี่ครับ เบิ่งกำไรครับ อันนี้เป็นกระดูกครับเราว่าเป็นกระดูก มีแหวนเงินครับแหวนเงินพญานาค นี่ครับ อันนั้นไหนเป็นไส้น้ำมันของเก่าครับ มีสากนี่ครับนี่ครับนี่ สากหินโบราณครับ นี่ครับนี่เป็นงาฟ้า เป็นกระดูกสร้างแล้วนะครับ
เนี่ยของขลังของขลัง เนี่ยของขลัง
ครับผู้ใดสนใจครับมาได้ครับตลาดนัดป่านเจริญครับ
จากรุ่นเก่านี่
นี่ครับแหวน
รุ่นเก่านี่ต้อง
นี่ครับ
ไม่เห็นนาน
อันนี้
ผมหายไปแล้ว
นี่ครับมาครบชุดเลยครับนี่เติ้งไม้หาบนี่ครับนี่ นี่ ครับ
โบราณ
นี่ครับ งานมือครับงาน handmade ครับนี่ ผู้ใดสนใจมาดูได้ครับอยู่ปทุมธานีครับนี่ นี่ของลุงร้านเดียวครับ นี่ครับ ครับผม
ตอนแรกไว้จบคลิป
เมื่อหลัง
ครับต่ออย่างน้อย
แนวไม้มาเดี๋ยวมาไทยเบิ้งครับ
เขามาเบิ้งของครับโอเคครับผม
มันเป็นเนื้อปากกา
ที่เพิ่ม
ถ้าเงินต้อง
คล้ายๆเนื้อเงินแหละป้า
ถ้าอันเล็กๆเนี่ย
ตัวนี้เงิน
อ๋อ
เงินครับ
สร้อยคอ
กำไรผมจะมีอยู่แค่สองเส้น ตัวนี้สุดท้าย เพราะว่าที่เหลือจะหมายออกหมดเลย
อันนี้เป็นสร้อย
ครับนี่ก็เงิน เป็นสร้อยข้อมือ
สวยดีเหมือนกันนะ แต่มันยาวไป
ยาวก็ต้องไปตัดเอา แต่ก็สวย
อืม
เป็นคนข้อมือใหญ่ตัวนี้
ใช่เอาไปตัดที่ไหนล่ะ
ส่งฝรั่ง ก็ไปร้านฮะ พวกนี้เสียค่าทำก็อยู่100 กว่าบาท เนี่ยเงินใส่ออกงานได้เลย ทุกเม็ดอยู่ครบ
ไม่อ้วนอ่ะ สวยอยู่เหมือน
เพียมยกดูดิไหม
แต่ถ้าไม่งั้นก็ต้องไปทับทิมตัวนี้ทับทิมล้อม
ยกดูดิไหมนะ
อันนี้เราอันนี้เป็นเงินหรือว่าเรา
นี่ใครสนใจครับนี่
เป็นเงินเลยครับ ตัวนี้ไง
สำหรับนักสู้ เล่นเป็นว่าว
ก็สวย
บุรีอ่ะเล่นเป็นว่าวบุรีอ่ะ
เล่นได้
อันนี้ลองถ้าเราไปล้างก็จะแววใช่ไหมลุง
ใช่ฮะ พวกนี้ล้างง่ายครับไม่ต้องไปลงแค่เฉพาะน้ำยาล้างจาน
ถ้า ถ้า
ซันไลต์แล้วก็แปรงสีฟัน
ถ้าเหงื่อเรามันเค็มนะใส่ไปมันจะขาวพูขาววับเลย
สวยนะเนี่ยมันคล้ายๆ
ใช่
ตัวนี้จะเข้าคู่ถึง
ล้อม
ชุดของมัน ชุดแหวนเห็นไหมทับทิม
เป็นแหวนพญานาค
คล้ายๆไม่กระแสเนาะ
ทับทิมเขียว
สวยนะอันนี้ก็สวยเท่าไหร่คะ
ซื้อ2,000ครับ
อู้
เงินแท้
ค่าแรงก็2,000 จริงๆตัวนี้อยู่
เนี่ยเงินแท้
6,000 กว่าบาทนะ ทั้งเซ็ตมัน 7,000 กว่านะ
เงินแท้
แต่มันสวยจริงๆอะ
ร้องอุ้ยเลย2,000ร้องอุ้ยเลย
กำไรชีวิตซื้อไปเถอะครับผมบอกเลย
ขายกี่วันนึงจะได้ล่ะ
กำไรชีวิต แล้วซื้อเถอะครับผมบอกเลย
ดูได้ถามได้นะจ๊ะ
อัน
แหวน
ขายกี่
นี้กำไร
เงินมีน
วันนึงจะได้
ชีวิต
ะ
ล่ะ
กดปุ่มฮะ
กดปุ่มตรงไหนปุ่มนั้นอ๋อ
ตัวนั้นเลย
โอเคครับเดี๋ยวผู้ใดอยากได้ก็เดี๋ยวผมพิมพ์เบอร์
แต่มันสวยจริงพอดีกับข้อมือเรา
โทรติดต่อลุงไปให้
ซื้อเถอะครับผมบอกเลยพวกนี้เป็นกำไรชีวิต
โอ้ยต้อง 2,000 เนาะ
ครับผม
นี่